สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้เพื่อนหนุนใจ SupportivePal นะครับ เราจะได้พูดคุยกันถึงเป้าหมายสุดท้ายเลย ในการที่เราหนุนใจนะครับว่าการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ ที่ว่าฟื้นคืนฟื้นฟูที่ว่าสุขภาวะนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีภาพรวมของความหมายของสุขภาวะอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากSAMHSAนะครับ หรือ คล้ายๆกับกรมสุขภาพจิตสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ให้นิยามของสุขภาวะไว้ 8 ด้านหรือ8 มิตินะครับ มิติแรกคือสุขภาวะนั้นประกอบด้วยอารมณ์นะครับ อารมณ์เป็นยังไงครับ อารมณ์ที่ดี รู้เท่าทันอารมณ์ได้ทันนะครับ สามารถบริหารอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์นะครับ 2 ลึกลงไปอีกก็คือจิตวิญญาณนะครับ ในเรื่องของจิตวิญญาณนั้น มีสิ่งไหนที่เป็นพลังชีวิต สิ่งไหนที่เป็นการเติมเต็มให้จิตวิญญาณของเราเบิกบานชุ่มชื่นเติบโตได้อย่างงดงาม อาจจะเป็นศาสนา อาจจะเป็นบุคคลต้นแบบ อาจจะเป็นแนวคิดนะครับ อาจจะเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของเรานะครับ สุขภาวะด้านที่3ครับ คือสติปัญญา แน่นอน เมื่อการฟื้นคืนสู่สุขภาวะได้ถึงเป้าหมายระดับหนึ่ง สิ่งที่พวกเราคาดหมายไว้ก็คือว่าทางด้านสติปัญญาการรู้คิดนะครับ การตีความ การที่มองโลกอยู่ในระดับที่เหมาะสมใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขนะครับ ถัดไปสุขภาวะด้านที่4นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงส่วนจิตใจแล้วด้านที่4นี้เราพูดถึงร่างกายนะครับ มีการดูแลสุขภาวะทางกาย การทานอาหาร การชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับ การออกกำลังกาย มีการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอได้สมดุลไหมนะครับ ถัดไปครับ ด้านที่5นะครับ แล้วสังคมโดยรอบล่ะ เราสามารถเชื่อมโยงกับผู้ที่เราเกี่ยวข้องได้ สื่อสารได้นะครับ ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ในระดับหนึ่งอย่างมีความสุขนะครับ ถัดไปนะครับ ทางด้านของงานอาชีพ งานอาชีพนั้นแน่นอนเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราฟื้นคืนสู่สุขภาวะได้แล้ว ใครที่เคยเรียนกลับไปเรียนหนังสือได้ ใครที่เคยทำงานกลับไปทำงานได้ แต่แน่นอนนะครับ จะเป็นการทำงานหรือการเรียนนั้นอยู่บนความพร้อมของสภาวะ ณปัจจุบันนั้นนะครับ คงจะไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับ ก่อนป่วยได้ ถ้ากลับไปใกล้เคียงของเดิมได้ก็ยินดี แต่ถ้าไม่ได้ขอให้เป็นณสภาวะหลังจากการฟื้นคืน เพราะแน่นอนนะครับ เมื่อ ผ่าน การฟื้นคืนสุขภาวะระดับหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคน จะกลับไปทำได้เหมือนเดิมทุกเรื่อง มันอาจจะต้องมีแนวทางใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานที่เหมาะสมกับสุขภาพเขาในขณะนั้น นะครับ เมื่อมีข้อ 6 งานที่ดีแล้วก็ส่งต่อที่ข้อ 7 นะครับ ก็คือมีการเงินที่ดีที่สามารถจะเลี้ยงชีพได้ สามารถจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ประสงค์ได้ตามสมควร รวมถึงมีความมั่นคงในทางการเงินที่จะใช้ได้ในระยะยาวหลังเกษียณนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ประกอบรวมกันเป็นมิติของสุขภาวะ แต่ข้อสุดท้ายแต่ไม่ได้สำคัญน้อยที่สุด นั่นคือข้อที่ 8 ครับ สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมในที่นี้ไม่ได้มองไกลไปถึง ระดับโลกระดับมหภาคอย่างเดียว แต่ขนาดจุลภาคหรือไมโคร ที่โดยตรงก็คือสภาพแวดล้อมใกล้ตัวที่สุดก็คือภายในครอบครัวนะครับ สภาพแวดล้อมนั้นเหมาะสมส่งเสริมสนับสนุน ให้การฟื้นฟูสุขภาวะไหม ขณะเดียวกัน ผู้ฟื้นคืนสุขภาวะสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี เพียงพอในระดับไหนที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น 8 มิติของสุขภาวะเนี่ยครับก็คือเป้าหมาย ในการฟื้นคืนที่ชัดเจนที่เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นการประเมินก็จะดูทั้ง 8 ด้าน ส่วนจะไปด้านไหนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อยู่ที่ท่าน เป็นผู้เลือกนะครับ หมายถึงว่าผู้ฟื้นคืนสุขภาวะที่ทำงานร่วมกับผู้ดูแลนะครับ แล้วถ้าท่านเป็นเพื่อนหนุนใจในฐานะที่ท่านเป็นจิตอาสา ท่านก็สามารถร่วมที่จะค้นหาเป้าหมายไปสู่ 8 มิติของสุขภาวะเหล่านี้ร่วมกับผู้ฟื้นคืน ได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆ พี่น้องที่รักมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราจะพบกันในตอนหน้าครับ เรื่อง Recovery นะครับ สวัสดีครับ